สวัสดีครับเพจ d e v e l i o n Thailand นะครับวันนี้เราจะไปลุยโถงวายุ บี สิบ กันนะครับ วันนี้เราจะใช้เทคนิค ไม่ฆ่าเสาฮิวนะครับเราจะฆ่าบอสเลยฮะโดยให้น้องฮาปู้สองดาวเรานี่แหละ เลเวลสามสิบห้านะครับ ใบนะครับห้ามฮิว บอสไม่ค่อยโหดนะฮะแต่เสาฮิวมัน ฮิวนะเอาไม่ลงสักที ก็เลยต้องใช้ debuff ห้ามฮิวมาช่วยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหาหินลมขนาดกลางนะครับลง บี แปด ก็พอ เพราะว่า บี เก้า บี สิบ นี่จะมีเสากันเวท ส่วน บี สิบ ก็จะเป็น เสาอมตะเนาะเสาขวา ส่วนเสาซ้ายก็เป็นเสาฮิว ด่านหนึ่งด่านสองนี่เราต้องระวังคริสตัลนะฮะเพราะว่า มันโจมตีเดี่ยวเนาะแล้วก็รัวเป็นปืนกลเลย เราต้อง ใช้ตัวซับป้องกันเยอะๆหน่อย ถ้าเอาสาย damage pure ๆลงมานี่ โอกาสดับสูง ด่านที่สองนี่มอนก็เหมือนด่านแรกนะฮะ ชุดเดียวกันเลย อืม ครับมาถึงห้องบอสแล้วก็ทำลายเสาขวาก่อนเลยฮะเสาอมตะ เสาซ้ายเราไม่ต้องไปสนใจนะฮะ เพราะว่าเลือดเยอะมาก เยอะประมาณสองเท่าของเสาขวานะครับ จะใช้เวลานาน อืม เรียบร้อย ครับทีนี้เรามาดู stat ของ น้องฮาปู้กันนะครับ ผมใส่ rune แม่นยำนะครับ ทำให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าจะได้ใบได้ชัวร์ๆนะครับ rune ช่องที่สองผมเป็นเลือดนะครับ แล้วก็ ช่องที่สี่ที่จริงอยากใส่เลือดแต่ไม่มีก็เลยใส่ defense ไป ช่องหกเป็นแม่นยำครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ See ya.